เอามาเฮ็ดหยังพ่อเต้ย
เพิ่งเลือดเพิ่งเลือดเพิ่งเลือด ฝนกระตก
ฝนก็ <laughs> โอ้
อ้าวคู่แฝด
ผู้รับเหมาก็ขนาดเลย
เออคู่แฝด ห่วยบอนที่สิบสองซะบ่ละสองขาดอกเดียวนี่
งามๆเลยเนาะ <laughs> นี่เนาะ
ตาถั่วเฮ้
โอ้ดอกเห็ดตุลุอยู่พุ่นน่ะ สวยๆเลย มาอีกแล้วบอกพ่อเตย
มามามาอีกดอกอีกดอก เพิ่งเด้อเพิ่งเด้อ
พึ่งแดงข้าม คือดอกสวยแถวบ้าน
อ๋อ
อุ้ย มันคืองามแท้ละอีเมข่อยเอ้ยบาน ดอกแม่ สิเตยเจ้ามาเบิงเฮ็ดผึ่ง ตีนเต่าหรือว่าตับเต่า นี่ตัวนี้จังแม่นตีนเต่าแท้นี่
หมูไปใช้ละเท้า
เห็นดอกเดียวบ่แม่นอีตันเด้อนี่ตีนเต่าคักๆเจ้ามาเบิง
โอ้ ยมาโผล่แค่บานนี่
นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเอิ้นเฮ็ดผึ่งตีนเต่า
พา
อู้
ด
ดอกใหญ่ดอกงาม
เบิ่งขา
โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กูคนเด้อ มื้อนี้พ่อเตยเข้าป่าเก่าละบรรยากาศอึมครึมอีกแล้วนะพี่น้อง
เมื่อคืนก็ฝน
ไปลุ้นกับพ่อเตยเบิ่งว่าจะหมานบ่มื้อนี้
เมื่อคืนก็ฝนตกคักเนาะ
แม่
ทางป่าก็ตกแห้งขนาดคือเก่าๆพี่น้องฝนคักฝนแหน่ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับผ้าเขาป่าน้องเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าล่ะพี่น้อง พามาเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าล่ะสิพ่อสิมานบ่เฮ็ดมื้อนี้เนาะ มาหลุนมาส้มเบิงพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง ไปส้มเบิงบัดนี้สิพ่อสิมานบ่ในมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังออกแหน่ยามเฮ็ดงดเฮ็ดไหว มามานแต่เช้าแล้วบ่พ่อเตย
มามาเฮ้ยมาเฮ้ย
เฮ็ดหยังบัดนี้
อัน ขาลาย
ผึ่งเลือดผึ่งข้าลาย
โอ้ตัวนี้เป็นเสือแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นเสือคือเก่า
โอ้แต่ว่าตัวนี้ ยังงามอยู่ตัวนี้พี่อีกดอก
เมื่อวานก็ซองอยู่เนาะ หากบ่เห็นคือว่า กำลังตุลุเลย
โอ้สวยเลยดอก
ดอกงามๆเอามาลุ้นเบิ่งนะแม่เตยพ่อเตยเบิ่งสิมานบ่ มื้อนี้ก็เลาะป่าคือเก่าฝนก็คือเก่าเนาะพ่อเตย
แม่น
เตยเกือบว่างกระตาถือดอกเห็ด อู้ ดอกสวยๆเลยเต็น อุ้ย เอาเลาะไปเบิ่งเฮามันแม่นเห็ดเผิงหยังพ่อเตยเบิ่งเบิ่ง
เพิ่งเน่นหน่อย
โอ้ยเน้นหน่อย
ดอกแรกแหกหมานของปีนี้
ดอกแม่นดอกบ่นั่น
อุ้ยอีหลีอีหลีมานี่
อ้าวดอกตูมเพิ่นบัดโอ้ปีนี้กำลังเห็นหน้าเพิ่น
กำลังเห็นหน้าเพิ่นเด้อเพิ่งเน่นหน่อยบาน
กำลังเห็นหน้าเห็นตาเอาเว้ยงามๆ
อืม
ห่วยซอแววมาจังใดน้อบาดนี้เนาะ
แม่น
กำลังเห็นหน้าได้กำลังได้เก็บปีนี้เนาะ
แม่น
เอ้าเฮ็ดอิหยังเนาะตัวนั้นแนมไปเฮ็ดพี่เบื่อบ่ทางนั้น
มาพี่มาพี่
เอาพอเตย
พอแล้วพอแล้ว
เลาะไปน้ำปลา
มามามาเฮ็ดผงแดงเลยผงแดงเฮ็ดผงแดง
เอามานแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไม่สวยเลย
อุ้ยมันคืองามแท้ละอีเมข่อยเอ้ยบานดอกแม่สิมีหมูมีกลุ่มบ่น้อพี่น้องมาลุ้นเบิ่งน้ำพอเตยเบิ่งสิพามานหน่อยมานหลายบ่เอาเฮ็ดตรงน้ำฝนพอเตยดอกแรกของปีได้นี่
อุ้ยดอกใหญ่ดีแฮะ
ดอกใหญ่ๆงามๆโอ้กำลังเห็นเนาะอ้าว
ดำเว้ยมาดำ
พอเตยเนี่ยเห็นอีกแล้วบานนี้
อืมยังงามๆอยู่
อ้าวดอกน้อยๆตุลุหมานอีกแล้วบ่พอเตย
มามามาอีกดอกอีกดอกเพิ่งแดงเพิ่งแดง
พึ่งแดงข้ามคือดอกสวยแท้บาน
เอ้ยอีกดอกอีกดอก
สิมีโมมีกลุ่มบ่เนาะมาลุ้นเบิ่งยาวๆเบิ่งแม่หานเพิ่นบ่เตยเจ้ามาเบิ่งเฮ็ดผึ่งตีนเต่าหรือว่าตับเต่านี่ตัวนี้จังแม่นตีนเต่าแท้นี่
นี่ ว้าหมูไปใช้ล่ะเถา
เห็นดอกเดียวบ่แม่นอีตันเด้อนี่ตีนเต่าคักๆเจ้ามาเบิงนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเอิ้นเฮ็ดผึ่งตีนเต่า
โอ้ยมาโพดแท่บานนี่ พา
อู้
ด
ดอกใหญ่ดอกงาม
เบิ่งขา
โอ้ยมื้อวานบ่ได้บ่เคยได้เก็บเนาะ
แม่น
อู้ยดอกใหญ่คักเด้อื
อ อเบิ่งตาพ่อเต้ยบานนี่
บาน <laughs> เต็มปากกะตา
ปาด
อ่ะใส่ใส่ตาแม่เตยอู้บ่เคยได้เก็บนี่ล่ะตีนเต่าเพิ่นว่าบ่แม่นอีตัน
โหดแท้
โหดคักเนาะเอามามานเฮ็ดผึ่งเลือดผึ่งขาลายเลือดแล้วเนาะสามดอกจุ่มเดียวฝนก็แห้งน้ำเต็มห้วยเต็มห้องพี่น้อง
น้ำเทิงเขาฝนเทิงเขาแห้งเด้อมื้อนี้
แม่น อีกกะปิหนึ่ง
มีกะปิพร้อมบาน
พึ่งเลือดพึ่งข้าลายนี่ไข่ดงเด้อนี่ เห็ดไข่ดง โอ้ย ปิ่งป่นพี่น้องหอมหอม เห็นดอกเดียวมีดอกเดียวบัดนี้ มันละพอเตยเอ้ยบัดนี้ พึ่งเลือดพึ่งข้าลาย สิขามหวยได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ
ขามอะไรก็สิแม่นมีแต่พอเตยล่ะขาม
อะ สิให้พอเตยบ่จักขามพุ่นอีกดอกหนึงเฮา
ใช่แล้ว
พูนจูมหนึ่ง
พอเตยยังมันเห็นอยู่เลย ใช่
นั่นละงามๆนะ พอเตยบ่เห็นดอกเห็ดบ่
นี่นี่
โอ้ยเนาะ
ตาถั่วเฮ้
ดอกเห็ดตุลุอยู่พุ่นน่ะ สวยๆเลย เห็นแล้วบ่บาดนี้
ดอกสวยๆเลยกินของฟางไง บ้านกับบ้านเนี่ย สวยๆเลย
จักสิออกไปแนวใดล่ะเนาะมาลุ้นเบิ่งมันฝนแห้ง
ฝนกับฝนอุบาทอุบาย
ฝนคักฝนแน่
เออ
สิมีบ่เบิ่งในตาเอ้า มีมาพอได้อ้อได้แกงล่ะ เอ้าเห็ดดอกเห็ดแดงน้ำหมาก กำลังเห็นมาหองมาแหง มื้อนี้คือสิเก็บเบิดสู่เห็ดเด้อมื้อนี้ โอ้ฝนตกแห้งย่านเห็ดบ่ออกต้นนี้เพิ่นเฒ่าเป็นเสือเพิ่น อีกดอกพอเติดไปเบิ่งอีกคม เห็ดแดงน้ำหมาก เริ่มมีมาแล้วเนาะ ค่ะแต่ฝนขันฝนงดขันมีแดดก็คือสิ โอเคอยู่พี่น้องคือสิมีเห็ดขึ้นอยู่ สามดอกสวยๆเอาน้ำห่วยหลายคักเด้อบานนี้แม่เตยสิขามได้บ่เนาะ
อืม
ให้พอเตยไปก่อน บ่มีไม้จับเว้ย อะ น้ำห่วยก็ขึ้นหลายเนาะ เลือดเด้พอเตยนี่อุ้มหมักแต่ละโคก เพิ่งเลือดเพิ่งขาลาย
อืม
หลีอยู่ในป่ามันบ่เห็นเมื่อวาน
แม่น
ออกในป่าหก
โอ้ดอก
ยังงามอยู่อ้า
ยังงามๆอยู่
มันมันเห็ดปวกดอกเดียว
ดอกเดียวเก่าเก่าแล้ว
ยังงามอยู่เนาะ
อืม
เห็ดปวกคือเก่า สวยๆเลย อีกดอกอีกดอก เห็ดผึ่ง ผึ่งแดงน้อย เอาเห็ดดอกเด้อพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากกำลังงามๆ
แม่น
ฝนแห้งโพดเห็ดบ่ขึ้นพี่น้อง มันมีเห็ดดอกให้เก็บก็ว่าสุดยอดแล้วล่ะ
วัดเท่านั้น
ในช่วงนี้ ฝนมันตกเบิดคืนเมื่อคืนพูดอีกดอกหนึ่งพอเตย มาย่างหาหมองเก็บว่านนี่ก็เงียบเนาะพอเตยบ่ขึ้นเลย
แม่ บ่ขึ้นเฮ็ดบ่ขึ้น
มันฝนแห้ง จักสิมานบ่มานล่ะพี่น้องเอ้ยมาลุ้นเบิ่ง เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแดงเฮ็ดแดง
เฮ็ดดอกเฮ็ดแดง
แม่น
แดงน้ำมัน
ช่วงนี้เฮ็ดอึดเด้อพี่น้องใจเย็นเด้อ
ถามแดดก่อนเนาะ
แม่นเฮ็ดหยังก็ต้องเอาไว้ก่อนช่วงนี้
แม่นมันเฮ็ดบ่ขึ้นฝนแห้งเกิน อันเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ
ดีอยู่ไหนพี่น้อง นี่ผึ้งแดง
โอ้ย
โอ้
เมื่อวานก็ยังได้หลายดอกมากมื้อนี้
แม่น มันยังงามๆอยู่ บานยังสวยอยู่เด้อพี่น้อง
แม่นบานก็ยังงาม ไปลายหมองลายไม้แห้งเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังอะ
เห็นแดงเห็นแดงเห็นแดง
เอ้า
เอา เราไปเรื่อยๆยังมีหวังพี่น้อง
อ้าว
โอ้ดอกงามๆสวยๆเลยบาน
ดอกงามๆเลย สิมีโมมีกลุ่มบ่น้อบัดนี้
เบิ่งเบิ่งสำรวจตรงท้องมันเขาอู้ขา สวยเลยพี่น้องสวยเลย
งามงาม นอนเฮ็ดเอ็ดเลียดเลยบัดนี้
ดอกสวยๆคือเก่า อืม
งามงาม เมือดฟ้าเมือดฝนบ่เห็นหอดแสงตะเวน มันดอกสวยแท้บัดพ่อเตย
สวยๆเลย
อ้าว ยามเฮ็ดอึดๆก็ยังมีดอกงามๆให้เก็บอยู่
แม่พี่พี่อีดอกนี้
อ้าวมีโมอยู่ อ้าวบานก็ยังงามอยู่เนาะ
งาม
ผึ่งอีตันพี่น้องผึ่งอีตันตัวนี้
ตัวนี้อีตันแต่ว่าตัวมื้อเช้าดอกใหญ่มื้อเช้า
แม่น
ตับเต่า
ตับเต่าตีนเต่าล่ะเนาะ
ตีนเต่านั่นล่ะ แม่น
ตัวนี้
คนละอย่างเด้อพี่น้อง
คนละอย่างล่ะเนาะอีตันกับตีนเต่า
แม่น
เสี้ยนเฮ็ดสิเข้าใจดีโหดีพี่น้องเอาอีกดอกงามๆเลย
อีดอก
บานก็ยังงามอยู่
เออนอนอีหลี
ลมเป็นเงง
นี่ล่ะเฮ็ดอีตันพี่น้องเฮ็ด ตีนเต่าพ่อเต้กำลังได้เก็บสองดอกปีนี้
แม่นกำลังเห็นสองดอก
แม่น
ต้นปีเนาะก็ได้เก็บดอกหนึ่ง
ต้นปีดอกหนึ่ง
อ่ะมีมาในตาแล้วล่ะ
อ๋อมีเห็นในตาเนี่ยล่ะพี่น้อง
น้ำห้วยละเมิดใหญ่พี่น้อง เต็มห้วยบูลูเลยจังว่าเฮ็ดบ่ออก ฝนแห้งเอาอีหลีอีหลอ เมื่อคืน
ถามบ่ได้ดอกพ่อเต้ย
เมื่อคืนพี่ท่วมมาหอดบุงพี่น้องพอเตย
แม่น
แถวแม่เตยยืนนี่สิมีน้ำเมดละเมื่อคืนนี่
มันลดลงเลย
กำลังเริ่มลดเนาะฝนแห้งตกอยู่เบิดคืนขย้อนเฮ็ดสิออกล่อแดดก่อนเด้อ คือสิเฮ็ดคือสิขึ้นละขันมันแดดนี่อ้าวนอนเป็นแงงอยู่ดอกหนึ่ง
อ้าวเฒ่า
เท่าดอกหนึ่ง
ตัว
อ้าว
ตัวดอกนี่เฒ่าเว้ยเฒ่า
<laughs> เป็นเสือเป็นเสือ
อู้เป็นเสือเพิ่น
เหลือกำผาดอกหนึ่ง เอามาเฮ็ดหยังพอเต้ย
เพิ่งเลือดเพิ่งเลือดเพิ่งเลือด ฝนก็ตก
ฝนก็ <laughs> โอ้
อ้าวคู่แฝด
คู่รับเมาก็ขนาดเลย
เออคู่แฝด ห่วยบอนที่สิบสองซะบ่ละสองขาดอกเดียวนี่
งามๆเลยเนาะ <laughs> โอ้ย ฝนก็ตกดีคักพี่น้องเอ้ย
จะได้ลงแต่เช้าอีกละมื้อนี้
เมียน ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ยี่สิบสามมิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับผ้าเขาป่าคือเก่าเด้อพี่น้องในมือนี้ สรุปคลิปกลางสายฝนเลยเนาะพ่อเตย
แม่ฝนไหลอีกแล้วล่ะพี่น้อง
ฝนไหลอีกแล้วมือนี้เนาะ
แม่
ผู้รับเหมายังขนาดเลยฝนตกบรรยากาศอึมครึม
ไหลพอเตยอีกแล้วละมื้อนี้
ก็ได้เฮ็ดบ่ทันเต็มตาเนาะแต่ว่า
แม่นอยู่บ่ได้พี่น้องบ่เต็มก็ต้องลงละฝน
อยู่บ่ได้ แต่คันเอาดอกนี่ใส่พี่น้องดอกใหญ่ๆ เฮ็ดเผิงตีนเตาใส่ก็คือสิเต็มอยู่
แม่น
เอามาสองตาในมือนี้ กะมันนี่คือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดออกห่างๆเด้อพี่น้องเฮ็ดออกห่างๆฝน
ฝนไหล
ฝนแห้งเนาะพอเตยฝนเล่นแห้งโพดเฮ็ดออกบ่ดีปานใด
แม่นแม่น
ก็รอเบิ่งอีกสักก่อนพี่น้องรอเบิ่งอีกใจเย็นๆให้แดดให้มีแดดมีอันนี้สักก่อนเนาะ
เบิ่งเบิ่งพอเตยแม่เตยจะมามื้อใดเดี๋ยวก็บอกพี่น้อง
แม่น เฮ็ดดอกก็บ่ขึ้นพี่น้องเฮ็ดดอกก็บ่ขึ้นค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ